สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ มีรถเก๋งนะครับ Comfort ไม่ใช่ Comfort compact car นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวหายากที่สุดเลยนะครับ คันนี้นะเป็น Toyota Altis นะครับ เป็นตัว 1.8 นะครับ ES Sport นะครับ คันนี้นะครับ ปี 2017 นะ ผมบอกเลยว่า เลขไมล์ 68,000 กิโลนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งแตะพื้นเพชรยนต์เลยนะครับ ใครที่สนใจรถเก๋งทรงสปอร์ตสวยๆ สีเทาดำนะครับ ปี 2017 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ โมเดลปี 2017 นะครับ Minor Change นะครับ เลขไมล์ 68,000 นะครับ ราคา 569,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียง 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่ฟรีดาวน์เนาะ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ ได้แม็ก two-tone นะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถนะครับ Toyota Altis คันนี้หรือรุ่นอื่นๆนะครับ รถกระบะรุ่นอื่นๆ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าคันนี้นะครับ จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจรถเก๋งทรงสปอร์ตนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะสุดในรุ่นเลยนะ เทียบกับตัว 1.8V ได้เลยนะครับคันนี้นะ คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นตัว 1.8 นะครับ ES Sport นะครับ สำหรับค่าย Toyota Altis Minor Change ปี 2017 นะครับ ราคา 569 นะครับ ใครสนใจนะครับ ซื้อรถ ไว้ใช้งานที่บ้านนะครับ รถสวยๆ ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโหคันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อมากนะ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ คันนี้นะครับไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น New Projector นะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับ ตอนนี้ Daytime Running Light ส่องสว่างอยู่นะครับ ผมกันชนด้านหน้านะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ ตรงกระจังหน้าก็เป็นใหม่นะครับ สีเงินนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สีเดิมสดๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ด่วนๆเลยนะคันนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครจองนะครับ ทะเบียน 357 นะครับ รถปี 2017 นะครับ ES Sport Body สวยๆ รถเดิมๆนะครับ ไฟตัดหมอกครบๆเลยนะ ตัวรถเป็นสีเทาดำต้องบอกเลยว่าหายากมาก มากถึงมากที่สุดเลยคันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานติดต่อได้เลยนะครับ ดูนะครับ เส้นสายนะครับ สันประตูอะไรต่างๆนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ กันชนหน้าแนบสนิทนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นี่โคตรนางฟ้านะครับ ขออภัยนะครับที่พูดหยาบนะ แต่ผมท่านผู้ชมดูด้วยตานะ ดูตามภาพที่ผมถ่ายนะ สวยมากนะครับ ดูนะครับด้านหลังนะเห็นเส้นไหมครับ ตรงตูดมันนะ แล้วก็เนื้อสีนะครับ สีเดียวกันหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถนะ ป้ายแดงมือเดียวจริง ๆ นะครับคันนี้นะ นี่นะครับ คือแล้วที่สำคัญคือได้ยางเป็นของ Bridgestone นะครับ เป็น Bridgestone Potenza นะครับ RE 004นะครับ ยางนี้เส้นหนึ่งตกเกือบหมื่นนะครับ มาพร้อมแม็ก two-tone นะครับ สีดำปัดหน้าเงานะครับ ขนาดของยางนะครับ 21545 R17 นะครับ ยางใหม่ๆนะครับ ปี 2020 ไปเลยนะครับ สีเทาดำนะครับ ตัวรถมาพร้อมระบบเครื่องยนต์ VVTi นะครับ เกียร์ CVT 7 speed นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นดูโอแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ มาพร้อมกุญแจ Smart Keyless นะครับ พอเป็นตัวปี Minor Change อ่ะ มันจะเป็นกุญแจ Smart Keyless ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ 2 ขีดตรงนี้ เราเอากุญแจไว้ที่มือนะครับ เราเอามือสอดปุ๊บ ประตูจะ unlock เองนะครับ สวยมากคันนี้ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยกันสาดมีให้นะครับ กระจกมองข้างครับไฟฟ้าตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับโอ้โหสวยสดเลยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ คันนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูยางกันชัดๆว่ายางใหม่สวยขนาดไหนครับ Potenza นะครับ Bridgestone นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ อันนี้รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะ อันนี้มีเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังนะครับ หรือว่าจะเรียกตูดเป็ดก็ได้นะ แต่อันนี้มันจะใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับทำให้ดีไซน์ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้าให้นะ ติดฟิล์มเบอร์ 40 รอบคันนะครับ นี่นะครับคันนี้นะเป็นตัว 1.8 ES Sport นะครับ คาดหลังก็เป็นเส้นเล็กแล้วนะ เพราะรถเป็นตัว Minor Change นะครับ ตรงสปอยเลอร์จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ นี่นะครับ สวยมากจริงๆนะ ดูดวงไฟนะครับ เดิมๆนะครับ พอเป็น Minor Change ก็ไฟข้างในก็จะเป็นโครเมียมนะครับ หลอดเป็น LED ทั้งหมดนะครับ คันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับออปชั่นจัดมาเต็มนะครับคันนี้นะ ด้านล่างก็มีปลายท่อโครเมียมนะครับแล้วก็มี diffuser นะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่นะครับจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับอันนี้คือออกมาจากศูนย์สภาพนี้เลยนะครับ นี่นะครับรถสวยมากนะครับมาพร้อมไฟทับทิมนะครับด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะ นี่นะครับเปิดมาข้างในนะครับโอ้โหสุดๆเดี๋ยวผมปิดไฟพามาก่อนเสียงน่าจะดัง นะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับอัลติสไม่ใช่แท็กซี่อีกต่อไปนะครับ รถคันนี้นะครับเปิดตัวนะครับ700,000 กว่า 800,000 นะครับสำหรับตัว ES Sport นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจในตัว Toyota Altis 1.8 ES Sport ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับนี่ดูแผงประตูสวยๆเลย เป็นสีดำนะครับตัดกับสีเทานะครับตรงนี้หุ้มหนังสีดำนะครับ แล้วก็เดิน stitching มาตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับ central lock นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับเสา A มี ลำโพงละพอเป็นตัวที่พิเศษตัวท็อปนะเสา A จะมีลำโพงนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูซอกประตู รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่มีกลับสีตัดแต่งตัวถังเลยนะคันนี้ผมบอกพิเศษสุดเลยนะ569นะครับ 1.8 ES Sport เลขไมล์ 68,858 กิโลนะครับ555885อะไรเนี่ยนะครับ ซื้อเอาไปซื้อหวยได้นะครับเลขนี้นะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับต้องบอกเลยว่าสุดจัดปรับรอบทิศทางนะไม่ใช่แต่ว่าเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตรงนี้มีดันหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีปรับเอนนะครับ นี่แล้วก็ปรับเลื่อนหน้า เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับขึ้นลงได้หมดนะครับ คันนี้ครบเลยมีระบบ เซ็นทรัลล็อกมาให้นะครับเอาไว้ล็อกเบรกนะเวลาเราจอดกันขโมยนะครับ ช่องแอร์เป็นทรงสปอร์ตนะครับหรูๆเลยเหมือนแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งนะครับตรงนี้ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับ ระบบไฟนะครับเป็น manual นะครับ พวงมาลัยหนัง3ก้าน multifunction แท้ๆเลยนะครับนี่ครับเลขไมล์นะ6868858นะครับ พวงมาลัย multifunction เต็มระบบนะครับดูนะครับนี่ผ่านการใช้งานน้อยมาก แอร์แบ็ก7ใบนะครับเป็นตัว Minor Change ปี2017นะครับระบบความปลอดภัยสูงมากนะครับ ตัวคอนโซลนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทานะครับตรงนี้ครอบด้วยดำเงาเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างในนะ นี่นะครับ ผมเข้ามานั่งก็รู้สึกสบายนะผมสูง180นะครับ นี่นะครับเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบให้อารมณ์แบบทรงสปอร์ตนะครับ นี่นะครับเข็มกวาดเป็นแบบนี้นะ เรือนไมล์แท้เดิมนะครับ นี่นะครับของโรงงานทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนในตัว รถกระบะนะครับทั่วไปนะที่เคยถ่ายไว้นะครับเราก็ดูได้อะไรค่าอะไรต่างๆถ้าเราอยากจะดูอะไรเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่รถคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีข้อความมาเตือนนะครับ คันนี้มีระบบเกียร์ paddle shift มาให้นะครับ นี่นะ บวกลบนะครับ โหแบบเวลาขับคือจับอย่างนี้แล้วกดปุ๊บเปลี่ยนเกียร์อะไรได้เลยนะโหแล้วต้องบอกเลยว่า 1.8 ของ อัลติส นะ โคตรละแรงเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เป็นเกียร์ระบบ CVT ด้วยนะครับ อัตราต่อเกียร์นี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะ เหยียบแป๊บเดียวนี่200นะครับ แต่เสียงเตือนมันก็จะดังรถเลยนะถ้าเหยียบ200นะครับ หน้าจอก็เป็นทัชสกรีนนะครับ นี่นะครับ มีระบบนำทางเนี่ยบลูทูธ USB นะครับ CD อะไรต่างๆนะครับ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ แต่เป็นแอร์ออโต้ที่อยู่ในตัวรถเก๋งนะครับ อัลติส จะไม่เหมือนในตัวรถกระบะนะ หน้าจอจะเป็นทัชสกรีนเหมือนกัน แต่ว่าแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบเปียโนนะครับเขาเรียกว่าเป็นเปียโนนะ สามารถปรับบวกลบอุณหภูมิได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปรับความแรงพัดลมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ปรับทิศทางที่เราจะให้แอร์เป่านะครับ แต่ตอนนี้ผมกดออโต้ไว้นะครับ แอร์ก็จะปรับอุณหภูมิตามอัตโนมัติเอง มี power outlet มาให้นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ เกียร์สวยๆที่พลาสติกยังติดอยู่เลยนะครับ ES Sport นะครับ 6ไม่ใช่6สิ569นะคันนี้569นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟเตือน passenger airbag อะไรต่างๆนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ มีช่องเก็บของด้านหน้านะครับ เดินได้จริงมานะครับ สวยมากคันนี้นะ เปิดออกมาปุ๊บนี่ใช้ได้นะครับ มี airbag 7 ใบแอร์ สวยๆเลยช่องแอร์ทรงสปอร์ต แล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาด้วยคันนี้ นี่โหมดสปอร์ตนะครับ เพิ่มอัตราการตอบสนองคันเร่งเวลาขับขี่นะครับ ไม่ต้องไปใส่กล่องให้เสียตังค์นะครับ อันนี้ให้ติดโรงงานมาเลยนะครับสำหรับ ตัว Toyota Altis 1.8 ES Sport คันนี้นะครับ เป็นโมเดลปี 2017 นะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าสวยและสุดจัดนะครับ คันนี้นะครับ ราคา 6ราคา 569 นะครับ 569 ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ สีเทาดำนะครับ อัลติสทรงสปอร์ตตัวเบาะนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ฟูๆนะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างนะครับ และสะอาดมากเลยนะครับ เพดานไม่มีคราบยันอะไรต่างๆนะ เหมาะสมนะครับสำหรับใครที่สนใจรถเก๋งนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ เป็นรถเก๋งซีดานนะครับ ทรงสปอร์ตสวยๆนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ 569 นะครับ เลขไมล์ 68,000 สีเทาดำคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผม ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ สนใจอยากรถก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดจริงๆ โคตรเด็ดนะครับ สวัสดีครับ